สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ultra Fishing กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว Dx Reflasher นะครับ เป็นที่แปลงร่างของอุลตร้าแมนไดน่านะครับ นี่ขอบอกก่อนนะครับ คนที่แปลงร่างอุลตร้าแมนไดน่าเนี่ย คือเขาอยู่ในหน่วยซูเปอร์กัสแล้วก็ ยังไงอะเขาไป อยู่ในอวกาศนะครับ แล้วก็ถูกน่าจะถูกสัตว์ประหลาดโจมตีจนยานระเบิดนะครับ แล้วก็ล่องลอยอยู่ในอวกาศ แล้วอยู่ๆก็มีแสงสว่าง มาหาเขา แล้วแสงสว่างนั้นก็คืออุลตร้าแมนไดน่าครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็แปลงร่างอุลตร้าแมนไดน่าแล้วก็ เอ่อกอบกู้โลกเอาไว้นะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ มา ได้เวลารีวิวแล้ว โอเค นี่นะครับ Dx Reflasher ของอุลตร้าแมนไดน่านะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบๆก่อนนะ นี่สวยงามมากเลยนะครับ แต่ลูกเล่นมีแค่ลูกเล่นเดียวนะครับ อ่า แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเค เดี๋ยวส่วนวิธีใส่ถ่านนะครับ อันนี้ข้างหลังใช้น็อตไขนะครับ ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ สวิตช์เปิดอยู่ข้างๆนี่ตรงนี้นะครับ อ่า เปิดแล้ว ไม่มีแสงไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ เปิดอีกรอบหนึ่ง ไม่มีแสงไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนวิธีแปลงร่างนะครับ นี่ จะมีปุ่มอยู่สองฝั่ง แต่ปุ่มข้างซ้ายกดไม่ได้นะครับ นี่กดไม่ได้ กดได้แต่ข้างขวานะครับ กล้องไม่โฟกัสเฉย เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ อุ้ยไฟไม่ติด เฮ้ย ไฟไม่ติดเฉย มาอีกรอบหนึ่ง อ่าไฟมันต้องติดอย่างนี้สิ อีกรอบนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไป ปิดไฟแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมา โอเค น่าจะพอได้แล้วแหละนะฮะ มา ต่อ เดี๋ยวจะลองปิดเปิดสวิตช์ใหม่นะครับ โอเค โอเค อันนี้คือปิดนะครับ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวใจเย็น อ่า เปิดสวิตช์อีกรอบนะครับ อันนี้กด กดทางขวานะครับ นี่ อีกรอบนะครับ เนี่ย ไม่ติดเป็นอะไรไม่รู้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อีกรอบหนึ่ง เนี่ย ไม่ติด <laughs> ไม่รู้เป็นไร อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้ว โอเค งั้นก็ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ